อ่ะเมนูวันนี้คืออะไรครับ ราดหน้าหมี่กรอบทะเล
เออไหนลองดูดิมันฟูไหมอุ้ยได้แล้วได้แล้วอีหนุ่มมันไหม้เร็วมากเลยอ่ะ
โอ้ยได้เลย เฮ้ยไม่เร็วมากไม่ทัน ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน
หมอเอานี่มาช้อนต้องกระบวยอะกระบวยมากระบวยมารู้แล้วรู้แล้ว
เอาตรงๆนะนาทีฉุกเฉินค่ะ
ทำไมมันไหม้วะ
เอางี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้
เอากรรไกรมา
หูเจ้าของเขียงหมูเลยค่ะ ถืออันนี้อ่ะ
สนุกอันไหนคือกะโหลกปลาหมึกเหรอ
ไหนคะกะโหลกปลาหมึก
ไม่ใช่
ไม่หนูกำลังจะดู
อุ้ยผมร่วง
โรเซ่เก็บผมด้วยโรเซ่
ค่ะค่ะ
สเปคเป็นไงดีกว่าสเปคอ่ะ
สเปคอะหาจริงๆชอบผู้ชายเท่ๆ bad bad ซึมารุเคยคิดนะว่าอยากโดนลักพาตัวแบบในละครอะ
เขาปล่อยตายนะคะ เขาไม่ได้ไปปลดเชือกให้มึงนะคะ
เราม้าม่วงล่ะ
หนูชอบคนอ้วนค่ะ
โอ้แล้วนี่เขาก็ chubby chubby นะ
ไม่ค่ะเพราะว่าเรานับถือเขาเป็นพ่อคนหนึ่ง
สวัสดีครับรายการครัวฉุกเฉิน by หมอปิแอร์มาแล้วนะครับรายการที่ผมจะเข้าครัวสลัดเสื้อกาวทิ้งแล้วก็มาใส่ผ้ากันเปื้อนทำเมนูฉุกเฉินนะครับแล้วมาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะครับแต่ก่อนที่ไปเจอแขกรับเชิญเนี่ยผมขอดมยาดมเพิ่มความสดชื่นหน่อยนะครับ นี่นะครับนี่คือยาดม Peppermint Field หลอดสีขาวนะครับสดชื่นหอม aromatic นี่เมื่อสูดดมนะครับจะช่วยเพิ่มออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้ด้วย มีส่วนผสมของ peppermint oil ออกฤทธิ์เย็นนะครับช่วยเพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าตื่นตัวเพิ่มสมาธิช่วยลดอาการเหนื่อยล้านะครับยาดม Peppermint Field ยังมีอีกสูตรหนึ่งนะครับนี่หลอดนี้เลย ยาดม Black Inhaler หลอดสีดำครับหอมเข้มโล่งจมูกเพราะว่ามียูคาลิปตัสเพิ่มถึง2เท่าเลยนะทุกคนนี่ผมลองก่อน ช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับบรรเทาอาการคัดจมูกเวลาที่เราเป็นหวัดได้ด้วยสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินหายใจได้ด้วยนะทำให้หายใจโล่งนะครับหรือว่าจะใช้ตรงนี้นี่ใช้น้ำตรงก้นของยาดมนะครับเอามานวดขมับช่วยลดอาการไมเกรนได้ด้วยนะนี่ ยาดมหลอดสีขาวสดชื่นหอมอโรมาติกหลอดสีดำหอมโล่งจมูกเลย ยาดม Peppermint Field ทั้ง2สูตรนี้นะครับผลิตในโรงงานผลิตยาที่ได้รับมาตรฐานสากล GMP PICS เลยนะยาดม Peppermint Field หลอดสีขาวราคา 25 บาทยาดม Black Inhaler หลอดสีดำราคา 29 บาทนะครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยหรือว่าจะสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada หรือว่า add ไลน์ไปที่ @peppermintfield ก็ได้นะ Peppermint Field ลมหายใจที่มีคุณภาพ ผมว่าเราเอายาดม Peppermint Field ไปฝากแขกรับเชิญเราดีกว่าแต่ว่าหลอดเล็กๆเนี่ยน่าจะไม่พอเอาหลอดใหญ่ไปเลยแล้วกันนะ <laughs> แขกรับเชิญที่จะมาป่วนครัวฉุกเฉินของเราในวันนี้นะครับเป็นคู่เพื่อนสนิทจากแก๊ง powerpuffgay นะครับขอต้อนรับหนุ่มกับใหม่ม้าม่วงกับลอเรนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อกี้มา3คนเลย
ใช่
สี่คนใช่ไหมมะม่วง
ไม่หนุ่มม้าม่วงมาเล่นเย้
มา สุดยอดก่อนอื่นก่อนมาทำอาหารเราคุยกันนิดนึงก่อนบอกว่าถ้าเดินมาคู่กันเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าผู้ชายมองใครอันนี้ดีกว่าใครตกได้ก่อนนะ
ห้ามเดินไปคู่กันผู้ชายอ้วกคู่ค่ะ ผู้ชายอ้วกคู่
ไม่นะไม่อ้วนนะ
อย่าไปคิดว่าเราเดินคู่กันแล้วเขาจะกินเราเลยยากค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมโอเค
ยาก อันดับแรกคือเขาขำก่อน
เขาขำ
แบบ
ถ้าผู้ชายขำปุ๊บก็แสดงว่าไม่ได้แล้ว
มีใจ
เหรอวะ
มีคนบอกผมมาว่านี่ชอบ เปย์สายเปย์หรือเปล่าสองคนนี้ หรือเปล่าดูทำหน้าฉงนแบบไม่ใช่ใช่ไหมข่าวผิด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
ไม่เปย์ไม่เปย์ทุกคนแหละมันแล้วแต่ในเนื่อง
จริงๆ มันแล้วแต่ว่ายังไง
มันแล้วในเนื่อง
ในเรื่องแปลว่าอะไรครับใหม่
แบบว่าน้องหิวไหมถ้าน้องหิวในเนื่องก็ได้เนื่องน้องอยากกิน
ต่อให้น้องหิวไหมเราแล้วเราหิวเราก็
เราก็ได้
ในเนื่อง
ในเรื่องเหมือนกัน
ในเนื่องเขาเรียกว่าในเนื่องโอกาส
อ๋อโอเค ในเนื่องในโอกาสแล้วแต
เนื่องในโอ่กาส
ค่ะแต่โอกาสก็มีแม่งทั้งเดือนเลยง
โอ้เยอะมาก
ใช่ ทุกวันทุกวัน
งไป
ทุกวัน
ทุกวัน
กระซิบยังไงให้โลกรู้ทุกวัน เขาบอกว่าสองคนนี้ชอบซื้อกินจริงหรือเปล่า
วิสุดๆ
สุดๆเลยเหรอโอ้โห
มันง่ายอ่ะ
มันเสียเวลา
มันไง
คือกว่าจะไปนั่งแบบอุ๊ย
มันรู้
ทำความรู้จัก
ยนสสนยสตนนปตตนคจะรอ นคมันจะรอแล้ว
ซื้อเลยน้องเขาจะรอจบ
รู้เลย
เราเคยซื้อแพงที่สุดในกี่บาทอย่างเงี้ย
อ่ะหนูนะ
อีหนุ่มแพงสุดเท่าไหร่
หนูแค่3,000
3,000
ก็
ก็เลทพอๆกัน 3,000 3,500
อ๋อเหรอ 3,000
แต่พี่ใหม่ก็ประมาณ3,500แต่บ่อย
อ๋อ
แต่หนูก็จะ ของหนูก็จะเป็นในเนื่องอ่ะ
คือพอเราพออายุมากแล้วเนี่ยก็คือคนผู้สูงอายุเนาะ
เดี๋ยวก่อนเอาเนี่ยมันอายุมาก
มันก็จะเหมาะกับหมอนวดเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
มันจะปวดเอวคอบ่าไหล่
ก็ไปนวด
มันยังไม่ถึงไหล่เลยมาเลยไม่ต้องคอบ่าไหล่แล้วมันไม่ต้องถึงไหล่
นี่ไม่เคยเสียเงินเลยอะ
อะไร เสียเงินอะไร
รายการอาหารที่มาถามว่าซื้อหมอซื้อนวดไหมงงมาก
นวดไงนวด นวดไง
อ๋อ
โอเคโอเค
หรือเมนูวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องนวด
เมนูเนี้ยเมนูวันนี้อะไร
ยำลูกประคบเหรอ
อยากรู้ อ่ะเมนูวันนี้คืออะไรครับราดหน้าหมี่กรอบทะเลโอเคลอเรนซ์กับม้าม่วงเคยทำอาหารหรือเปล่าปกติเข้าครัวไหมครับ
ค่ะ ข้าวค่ะ
ม้าม่วงล่ะ
เคยค่ะเคยไปหยิบน้ำปลาให้พี่ใหม่
ผมว่าไม่น่ายากมากนะมีแบบทำเส้นหมี่กรอบนะครับเตรียมซีฟู้ดแล้วก็ผักแล้วก็ทำราดหน้าเท่านั้นเอง
ค่ะ อ่า
ชิวๆเอาวัตถุดิบมาดีกว่ามาเริ่มทำเลย
ค่ะ
เย้
ผมว่าเราเตรียมข้าวไว้กินกับเมนูฉุกเฉินดีกว่าข้าวอยู่ไหน ข้าวแสนดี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  หุงง่ายๆใส่น้ำคงที่ โอ้นี่เจอแล้วนี่นะครับข้าวแสนดีข้าวกล้องหอมผสมควินัวแดงนะโหข้าวกล้องหอมนะมีประโยชน์แล้วนะครับผสมควินัวแดงเข้าไปอีกได้ประโยชน์เน้นๆเลยนะครับข้าวแสนดีจานนี้ เพราะนี่คือข้าวแสนดีข้าวกล้องหอมผสมควินัวแดงนะครับเป็นข้าวที่มีประโยชน์กว่าข้าวขาวโดยทั่วไปครับอุดมไปด้วยใยอาหารไฟเบอร์ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะครับมีแคลเซียมที่ช่วยซ่อมแซมแล้วก็เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงด้วยนะครับควินัวแดงแบบนี้จะมีวิตามินอ e นะครับแล้วก็มีโฟเลตที่สูงเป็นโปรตีนที่ไม่มีกลูเตนนะใครที่แพ้กลูเตนเนี่ยสบายใจได้เลยหุงแล้วมีกลิ่นหอม มีความนุ่มแล้วก็รสชาติอร่อยอร่อยนะครับประโยชน์ว่าจัดเต็มแล้วโปรโมชั่นก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลยข้าวแสนดีมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ add ไปเลย Line @แสนดีไรซ์นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อข้าวกล้องหอมผสมควินัวแดงนะครับขนาด1กิโลกรัมจำนวน3ถุงจากราคาปกติเนี่ย540 บาทเหลือเพียง360 บาทเท่านั้นเองครับ ข้าวแสนดีนี่ใจดีใจดีนะครับนอกจากนั้นยังแจกโค้ดส่วนลดด้วยนะทุกคนจดเลยนะครับแสนดี ON10 นะครับ SANDEEON10 เป็นโค้ดส่วนลดสูงสุดถึง100 บาทนะครับ add ไปเลยนะแสนดีไรซ์ add ไปเลยครับติดตามข้าวแสนดีได้ทุกช่องทางเลยนะครับทั้ง Facebook ข้าวแสนดี Instagram แสนดีไรซ์หรือว่าเป็น YouTube แสนดีไรซ์ด้วยนะครับชอบมากเลยอะข้าวแสนดีจานนี้เอามาเรื่อยๆเลยมาเดี๋ยวผมเตรียมไปให้แขกรับเชิญด้วยดีกว่า step วิธีการทำคร่าวๆก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ทำเส้นหมี่กรอบต้องตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันค่อนข้างท่วมรอน้ำมันร้อนแล้วก็เอาบะหมี่ไปทอดได้เลยโอ้โหบะหมี่ทอดโอเคใครทอดบะหมี่
ค่ะ มึงไง เฮ้ย หมอไหม
หมอดีกว่าเดี๋ยวพี่จะทำกุ้ง
อ่ะมึงทำกุ้งอ่ะ
โอเคได้
มึงทำไปจริงปะเนี่ย
โอมากาเสะ โอมากาเสะไง
อย่าลืมดึงเส้นหลังออกนะเดี๋ยวเอามีดไหมหลังกุ้งไงหลังกุ้ง
หลังใครวะ กบเหรอ กบมีพิษ
อะไรคือกบมีพิษ
กบมีพิษคุณหมอไม่รู้จักหรอกเพราะว่าเขาไว้ทางการแพทย์
จริงเหรออันนี้พูดจริงปะเนี่ย
เขาเป็นแพทย์ปะ เขารู้กว่าเราอีกมึง
ตอนนี้ทั้งคู่โสดไหมครับ
ไม่โสดค่ะ
ไม่โสดเหรอ
ใช่มีเมีย
มี
โสดค่ะ
โสดใช่ไหมอันนี้ขายได้เลยครับลอเรนขายได้เลย
ใช่ค่ะ โสดนะคะทำอาหารเก่งมาก
โอเค
เก่งมาก
เก่งมากแต่แบบ ชิบไม่มีใครจีบเลยเป็นบ้าปะ
สเปคเป็นไงดีกว่าสเปคอ่ะ
สเปคอะค่ะชอบคนไม่ขาวค่ะเวลาอยู่ด้วยกันเราจะได้ดูสะอาดไง
อ๋อ
ไม่ใช่หรอกจริงๆชอบผู้ชายเท่ๆ
สกปรก
ตอนนี้คือแบด บอก
bad bad ซึมารุ
นี่ดูแบด
เท่ๆ
เท่ๆมากคูลมาก
อะไรอย่างเงี้ย
ผมยาวมือเบส
เคยคิดนะว่าอยากโดนลักพาตัวแบบในละครอะที่ไปในเกาะแล้วโดนมัดข้างหลังอะ
เขาปล่อยตายนะคะ เขาไม่ได้ไปปลดเชือกให้มึงนะคะ เขามัดหรือเขาทิ้งเลยนะคะ
เราม้าม่วงแหละ
เราชอบคนอ้วนค่ะเราชอบคนอ้วน
ชอบบอกว่า chubby chubby นิดนึง
ใช่ตัวใหญ่ๆตุ้ยๆมันน่าแกล้งอ่ะ
โอ้แล้วนี่เขาก็ chubby chubby นะเจ้าเนื้อ
ใช่เขาน่ารักดีเขาเป็นแบบผม
ใครคะ
บอกเราไงเรา
เบี่ยง
บ้าอันนี้จะเข้าคำถามอะไรอยากเคยกินกันบ้างไหมหรอ
ใช่ใช่
ถามว่าเคยอยากกินกันไหมไม่ค่ะเพราะว่าเรานับถือเขาเป็นพ่อคนหนึ่ง
แต่นี่เคยเห็นเขานะเขาแบบเขาเต้น cover เกาหลีแบบเวลาไปเที่ยวอ่ะ
ใช่เพราะว่าตามจากคุณหมอเต้นถวายแรงมาก ร่างกาย
คุณหมอเต้นแรง
เต้นให้ดูหน่อย
คุณหมอเต้น
ชีกามึนเดชีกามึนเด
เดี๋ยวกันนี่เพลงอะไรเนี่ยฮะนี่เพลงอะไร
เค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 
คุณหมอ
เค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 
นั่นดูดิ
ได้อยู่
อยากให้มีกล้องล่าง เคเคเคเมื่อกี้ข้างล่างเวอร์มาก
แบบเตรียมวัตถุดิบไม่เป็น
โอ้ระวังนะระวังนิ้วนั่นนะ
หนูคือเป็นเชฟโอมากาเสะมาก่อนค่ะคุณหมอใช่ที่อุบล
จริงเหรอนี่พูดจริงป่ะ อ๋อ
ใช่
ชื่อร้านว่าอะไร
ลาบยโส ใช่กีเพียค่ะ
ร้อนยังอ่ะ
ร้อนแล้วเนี่ยกำ
หมอลองทดลองเอานิดเดียวนิดเดียวกันสิลองนิดเดียวลองว่ามันร้อนหรือยัง
ลังจะเท อ๋อเหรอ
ไหน
ไหนลองดูดิมันฟูไหมอุ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยได้เลยสวยงาม
คุณบอกไฟใหม่มือด้วยนั่นโอ้ยดำเลยหมอดำ
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
อุ้ย
เลย
อ้าวไม่ดำเร็วจังอ่ะ
มันร้อนไหมเปล่าวะ เดี๋ยวมันไหม้ดิอย่างเงี้ย
ไปใกล้สิ
ทำไมมันดำแล้ววะ
นั่นดิ
นี่แหละเขาเอ่ยว่าครัวฉุกเฉินของแท้ไป
ดูดิ
เอาตรงๆนะนาทีฉุกเฉินค่ะ
ทำไมมันไหม้วะอีหนุ่ม
มันร้อนไปไงหูนี่นี่
มันร้อนไปเขาหมอจริงมึงดูควันปิดปิดไฟปิดไฟ
หมอปิดไฟก่อนหมอปิดไฟก่อนอ่ะถ้าเกิดเราปิดแล้วมันร้อนอยู่เราสามารถทอดมันได้ไหม
ได้
จริงเหรอไม่แต่ว่า
เอาเลย
ทอดได้เหรอ
ไม่เอาลงแบ่งครึ่งนี่อย่าลงหมดแบ่งครึ่ง
อีหนุ่มมันไหม้เร็วมากเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เร็วมากไม่ทัน ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน
มึงอย่าพึ่งดิมึงอย่าพึ่ง
นี่แบ่ง
กลัวหมดเนี่ยเทจนหมดเลย
นี่2 วิ 1 2
อ่ะทำ
มึง
ไม่เอาลง
เอาลง
1 2 3 1 2 3อุ้ย แต่ข้างบน
แต่มันน้ำตา หมอเอานี่มาช้อนต้องกระบวยอะกระบวยมากระบวยมารู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยข้างล่างมันไหม้นะ
ก็ตรงกลางไงคุณหมอ
โอ้ มันไม่เท่ากัน
อาจจะไปกินตรงช่องชัยศรีคุณหมอก็ไม่ไปขอดูเส้นเขาหรอก
ก็ประมาณนั้น เฮ้ย
พอแล้วก็ราด เนี่ยเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าพ่อฉันน่ะเขาเก่ง
อ่ะ
โอเคครับมา
โอเคค่ะ
ข้างล่าง
แต่ควันเต็ม
ข้างล่างไหม
เปิดหน้าต่างเนี่ย
บอกบรรยากาศสตูตอนนี้ก็คือภูทับเบิก
ข้างในมันสุกปะวะ อีหนุ่มข้างในมันสุกปะวะ
มันเหมือนไม่ค่อยสุก
สุก
อุ้ยมึงควันเยอะไปสุกเฉินแล้วเหอะกดไฟเลยเหอะ
กฎหมายหวอ โอเคผมทำอะไรต่อดีอะ
ยืนดูเถอะค่ะ
สนุกอันไหนคือกะโหลกปลาหมึกเหรอ
ไหนคะกะโหลก
ไม่ใช่
ไม่หนูกำลังจะดู นี่ไงกระดูกมัน
อุ้ยผมร่วง
โรเซ่เก็บผมด้วยโรเซ่
ค่ะค่ะ
แล้วเวลาสองคนนี้แบบเจอผู้ชายตรงสเปคเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างอะ
คัน
คันเลยเหรอ คันเลยใช่ไหม
ไม่ก็จะเป็นแบบอาการแบบเต้นให้เขารู้ว่าเราคือเจ้าแม่เราต้องเต้นค่ะถ้าผู้ชายไม่ชูดแล้วมึงเท่ากับว่าวันนั้นมึงไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าสมมติว่าผู้ชายชูดมึงยังได้
ยังได้เต้น
มึงยังได้ผู้ชายแต่ถ้าผู้ชายไม่ชูดมึงยังได้เต้นแต่ถ้าไปปุ๊บแอปอยู่นั่นสรุปผู้ชายไม่แดกอะไม่ได้อะไรเลย
ยังได้ ไม่ได้เลย
บางทีผู้ชายก็ชอบคนแบบ
เต้นใส่เลย
กล้าแสดงออก จริงๆผู้ชายเขาจริงๆอ่ะผู้ชายเขาชอบแบบผู้หญิง fighter
Fighter
สู้อีโตนั้นให้ได้ มึงมันเต้นแรงมากเพลงนั้นอะมึงเอาอีก ถ้ามันทำเวอร์ขนาดไหนมึงทำเวอร์ไปอย่างเงี้ย
จริงบางทีผู้ชายก็อินกับเรานะเราเต้นเนาะเราสนุกเนาะ
ใช่ผู้ชายจะชอบคืนนี้ไปทุกครั้งผู้ชายชอบทุกครั้งเลย
ชอบด่าอีดอก
แก้วกูแล้วอีกเนี้ย
ทำน้ำราดหน้าก่อนตั้งกระทะจนร้อนปานกลางใส่น้ำมันเล็กน้อยโอเค
มีดอะรับไหม
เราทุกเทป
เชื่อไหมว่าเนี่ย EP 10 กว่าแล้วอะ
อะตรงๆเด้ออยากเว่ามาโดนแล้ว
เอากรรไกรมา
เอางี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้
ไหนลองดิ
อันนี้น่าจะนั่นกว่า
หูเจ้าของเขียงหมูเลยค่ะ เจอนี้
ฟังนะ สตูเนี้ยมีคือมองอัพปะ มึงอันนี้ยังแบบ
ยังชื่อเหรอ
ฟิวเจอร์บอร์ด
อันนี้ครัวจริงปะ
หัวจริง
ใส่กระเทียมใส่กระเทียมคุณหมอปิดดีกว่าคุณหมอ
เป็นเลยเหรอเป็นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะคุณหมอเร่งไฟอยู่นั่นน่ะ
ไหนมันหมุนยังไง
อ๋อผิดเตา
โอ้ยบอฮอนเปิดเลยครับ
เงียบ
อ่ะได้ละ
ได้อยู่ เต้าเจียวเต้าเจียวตาม feel เลย
feel อร่อยอะไรคะ
ลอเรน แดจังกึมของเรา
อ่ะพอละพอละ
พอแล้วพอแล้ว
นี่ก็หอมอยู่นะ
เฮ้ยหอมมากอยากเนี้ยอยากเอามาแบบพรมตัว
โอเคเอาเลยครับ น้ำมันน้อยไปไหมอะราดหน้ามันต้องแบบเยอะๆป่ะ
อ่ะ ไม้เราทำแค่เราทำกินทั้งหมู่บ้านเลยเหรอคะ
นี่ทุกคนนะทุกคนรอเราอยู่นะ
ทุกคนรอกินเหรอคะ
ทุกคนรอเราอยู่
อย่ารอเลยค่ะ
เตรียมตัวแน่
ต้องแช่กุ้งด้วยเหรอ ต้องแช่กุ้งในน้ำเกลือ
ในน้ำเกลือ
โอเคนะ นี่นะครับเวลาเราแช่กุ้งแล้วก็แช่ปลาหมึกในเกลือจะทำให้ไอตัวเนื้อสัตว์อาหารทะเลเนี่ยมันเก็บน้ำเอาไว้นะครับเวลาจะมาทำอาหารก็จะนุ่มนะครับเด้งกรอบเด้ง
ค่ะ ขอให้ใส่อะไรต่อ
หมายถึงไม่แล้ว
ผักใส่ผักก่อน
ใส่ผัก
ไม่แต่มันต้องเดือดปุดๆๆเลยวะ
ก็เดือดปุดๆก่อนก็ได้
อ่ะ
อ๋อผมปิดแก๊สเองแหละผมกลัวมันไหม้ไป
อ้าว
หมอช่างเห็ดกับข่าวเด้อใส่ซีอิ๊วขาว
เอาไปเลยไหมครับไปเลยไหมครับ
อุ้ยขนไหม บอกไฟแรง ขนนี้มึง
ไปแรงกันเหรอครับ โอเคกะได้เลยครับ
ไม่ชิมกันหน่อย
โอเค เดี๋ยวกินปุ๊บล้างไตเลย
คือเราเป็นคนติดเค็ม ทำไม
จริงหัวเตียงมีเมกะเชฟ น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อ
หัวเตียง คือตื่นมาก็เหยาะเลยใช่ไหม
เหมือนอีฟิวเซอร์ วางไว้หัวเตียงเลย
ชอบกินข้าวบนเตียงชอบนอนกิน
ใหม่ชอบนอนกินเพราะสมัยก่อนคนแก่เขาชอบว่าอะไรนะแบบว่านอนกินจะเป็นงู
จะเป็นงู
นี่เหลือมเลย
กูว่าเค็มแน่เลยอ่ะ
มาชิม
นอน
อี
ชิม
กินแต่มาชิมสิ
น้ำตาลใส่เลยแล้วแต่เรา อ่ะเราชิมก่อนมันโอเคปะ
มาแล้วครับ
มันขอด้วย
มา เฮ้ย
ไม่มีผงชูรสหรอ
อุ้ยใหม่
อร่อยอร่อย
อะไร
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยบวชเลยเหรอ
อร่อยบวชไม่อร่อยจริง
ถามจริง
อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้คุณใหม่ชิมไปยัง
กูไม่ใส่แล้วกูร้อน
อันนี้มา
ไม่เทน้ำทิ้งก่อนไหมล่ะ
ก็
หรือว่าหยิบเลย
จ้วงไปเลยไง
เค็มเข้าไปอีกว่ะแล้วเราแช่เกลือไปนะ
เออว่ะเราลืมละ
ก็บอกแล้วไง
เดี๋ยวเราใส่น้ำไปเจือจาง
เดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาล
อุ้ยแต่มันยังไม่มีน้ำในนี้อีกไงก็พอดีแหละ
ใช่
ใช
อ่ะมีน้ำใน
่
พอดีจืดพอดีจืดอุ้ยไฟแรงมาก
นี้อีก เห็นไหมล่ะ
โอเคเลย แล้วนายยอดผักเลย
อ่ะลองคนก่อนลองคนก่อน
พอแล้ว คน หมอเอียงนะหมอพัดบอก <laughs> ใส่อีกใส่อีก
ใส่อีกมันไม่ข้นเลยพี่
พอแล้วนั่นแหละเลิศ
อร่อย
เลิศแล้ว ว้าว
คนแล้วคนแล้ว
คนแล้ว
คนแล้วมาคนยัง
คนสี่คน
เฮ้ย
อุ้ยได้อุ้ยได้เป็นไปเป็นไปเป็นไป
ได้แล้ว
อย่างคนๆอย่างนี้แหละดี
อ่ะจัดจานค่ะจัดจาน
อันนี้เข้าหมวดวิชาการบ้างรู้ไหมว่า
ค่ะ
ว่า
เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรกินแล้วอ้วนสุด
คิดว่าน่าจะเป็นเส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็กเหรอไม่จริงๆบะหมี่อ้วนสุดนะยิ่งไอเนี้ยบะหมี่เอาไปทอดด้วยนี่สุดยอดเลยเนี่ย
อุ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
อ๋ออีแคลอ่ะ เฮ้ยอ้วนแน่เลยอ่ะไม่
กูอ้วนก่อนกินบะหมี่กูโอเค
โอเคเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ
เย้
ราดหน้าของผมแล้วก็ใหม่แล้วก็ลอเรนซ์
คนเดียวกันค่ะ
โอ้เดี๋ยวค่ะ จนจะปิดกีบล่ะ
เสร็จแล้วครับ
เย
เย้
้
ทำเมนูฉุกเฉินมาเมื่อกี้นี่เหนื่อยเหนื่อยนะครับผมขอพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะทุกคนรู้ไหมครับว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายและก็สมองของเรานะครับการดื่มน้ำเปล่าในปริมาณที่เพียงพอก็จะส่งผลดีต่อสมองส่งผลต่ออารมณ์เพราะว่าวินาทีที่คุณดื่มน้ำเนี่ยจะเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายและก็สมองของเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการ refresh ร่างกายและก็สมองด้านอารมณ์และความคิดครับและถ้าได้ดื่มน้ำที่มีคุณภาพไม่มีสิ่งเจือปนก็ยิ่งทำให้ส่งผลดีต่อร่างกายเข้าไปใหญ่นะ เหมือนกับน้ำดื่มคริสตัลที่ผมดื่มขวดนี้เลยครับเป็นน้ำดื่มคุณภาพสะอาดไม่มีสิ่งเจือปนนะครับดีต่อร่างกายครับ ตอนนี้น้ำดื่มคริสตัลเนี่ยเขามีแคมเปญใหม่นะครับ The Crystal Music Think List เป็นแคมเปญที่จะชวนทุกคนเนี่ยมาพักความคิดที่วุ่นวายแล้วก็ดื่มน้ำดื่มคริสตัลแล้วก็ฟังเสียงดนตรีจากสายน้ำไปพร้อมๆกันนะครับคริสตัลได้ร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการด้านดนตรีบำบัดนะครับแล้วก็โปรดิวเซอร์เพลงชื่อดังเลยร่วมกันทำเพลงจากสายน้ำขึ้นมาทั้งหมด6เพลงนะครับเป็นเพลงจากสายน้ำจะช่วยทุกคนเนี่ยได้หยุดพัก พักให้คุณได้เคลียร์ความคิดครับผ่อนคลายทั้งด้านจิตใจอารมณ์สู่การคิดอย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะครับที่ฉลากน้ำดื่มคริสตัลเนี่ยจะมี QR code อยู่นะครับให้สามารถสแกนฟังดนตรีจากสายน้ำได้เลยเนี่ยนี่นะครับนี่ QR code นะแล้วก็สแกนเข้าไปเลย แล้วก็ฟังดนตรีจากสายน้ำนะ ดื่มน้ำดื่มคริสตัลไปด้วยผ่อนคลายสุดๆเลยครับ สำหรับเทคนิคการดื่มน้ำที่ดีต่อร่างกายนะครับแล้วก็เพื่อให้คิดอย่างมีคุณภาพนี่ก็คือเราอาจจะต้องหาสถานที่ที่สงบสงบนะแล้วก็ปล่อยวางความคิดครับปล่อยให้ความวุ่นวายเนี่ยได้ไหลผ่านแทนที่ไปด้วยออกซิเจนจากน้ำดื่มที่มีคุณภาพไปพร้อมๆกับการฟังเพลงเสียงจากสายน้ำ The Crystal Music Think List ครับอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 9-13 นาทีนะครับเพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะพักเคลียร์ความคิดเพื่อคิดต่อได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นครับ ทุกคนสามารถฟังได้แล้วนะครับวันนี้แค่สแกน QR code ตรงนี้เลยนี่บนฉลากน้ำดื่มคริสตัลนะครับหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปครับคิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัลคริสตัลพักให้คุณได้เคลียร์ความคิด โอเคมาแล้วนะครับนี่คือราดหน้าของเราทั้ง3คนนะครับ
เย
เอาจริงๆห้น้าตาเนี่ยแยกไม่ออกกับภัตตาคารเลยนะ
โอ้ my god จริง
โอ้ โห
เรามาชิมกันดีกว่าไหมใช่ไหมนะโอเคมา
ๆได้อยากชิมแล้วเหมือนกันเพราะเมื่อกี้แบบมันก็กินลิ้นแตะๆอะเมื่อกี้อะ
โอเค ตักให้ลอเรนซ์ครับในฐานะที่ลอเรนซ์เป็นคนทอดเส้นนะครับเดี๋ยวมาให้เส้นเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ เออ มันก็ไม่สุกด้วยอะค่ะ โอเค
โอเค
ทำไมมึงชิมน้อยยังไงอีหนุ่ม
ตัดช่องน้อยแต่พอตัวเหรออะ
กำลังไหมกำลังจะแบบ
เอาเส้นด้วยดิ
ซีนเข้าปากไงมันเป็นซีนเข้าปากเออ
หรอแล้วซีเข้าปากฉันอะ
ต้องเอาเข้าปากพร้อมกันด้วยนะ
เอาเข้าปากพร้อมกัน
นี่คือซีเข้าปากเหรอคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเข้าปากแล้วเอาแบบ
ใช่
reaction แบบ real ๆเลย
ราดหน้าจริงๆ
1 2 3
มึงว่าพอเย็นแล้วมันเค็มไหม
ล้างไตเลย
อย่าขอน้ำตาลกับพริก
ทำเส้นล้างไตให้หน่อย
ไม่แย่
เค็มไปนิดนึงอ่ะ
อืม
เส้นสุกไหมหมอ
สุกา
สุก
เส้นมันแบบ al dente นิดนึง
มันมี
เห็นป่ะ
มันมี texture พี่ถ้าจะมาให้มันกรอบอย่างเดียวมันก็จะแบบอะไรอยู่ใช่ปะมันต้องมี
al dente นะ ใช่
texture เวลาเคี้ยวมันแบบเอ้ย
มันมีความแบบ
ตรงนี้นุ่มนะตรงนี้กรอบเลยมันมีให้เรารู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วเราคิดตามได้
ใช่
สุกอยู่บ่สุก
แต่เห็นเพิ่งไปกินข้าวกับพี่ติน่ามา
อ๋อใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอาหนูไม่ได้ไปวะ
จริงๆก็คือมันก็ตื่นเต้นตรงที่ว่ามันก็เหมือนกับว่าการได้กินข้าวกับศิลปินที่มีแบบมีชื่อเสียงมากๆอ่ะมัน
เอาเหรอ
แล้วใหม่เป็น
ก็เป็นอะไร
FC เพลงเขาด้วย
ใช่
ใช่แล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเออทำตัวไม่ถูกก็เลยใช้มืออ่ะหยิบทุกอย่างกินเพราะทำตัวไม่ถูก
ใช่
เขาให้สั่งแบบเครื่องดื่มเราก็สั่งเหล้าขาวสั่งอะไรเพราะว่าเราทำตัวไม่ถูกไง อายเขาเหรอ อ๋อ ก็นั่นแหละค่ะเพราะเราก็ฟังเพลงเขามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างงี้มันก็อ่ะโอเคเราก็รู้สึกแบบโอ้ว้าวแบบได้ไปทานข้าวกับศิลปินเบอร์ใหญ่เบอร์นี้เลย
ใช่ ใช่ครับทุกคนนะครับรู้ไหมว่าพี่ตินากำลังจะมีคอนเสิร์ตนะครับ
จริงปะเนี่ย
จริงจริง เธอจริงมาก
ไม่ฟังนะ
เฮ้ยทำไมเขาวันนั้นเขาไม่บอกวะ
ไม่นะหมอก็แบบ
คริสติน่าคิวคอนเสิร์ตนะครับผมเพิ่งเห็นโปสเตอร์แล้วก็
โอ้
teaser ไป
ว้าวยังไม่เห็นเลย
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆชุดนี้แบบอลังการมากนะครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกที่พี่ตินาเนี่ยมีส่วนร่วมในทุก
ค่ะ
step ทุกขั้นตอนเลยนะครับติดตามกันนะคริสติน่าคิวคอนเสิร์ตนะครับจัดวันที่
ว้าว
9 ธันวาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
ว้าว
เปิดขายบัตร 15 ตุลาคมนี้นะครับที่ Thai Ticket Major อันนี้มารายการผมนี่ผมให้ปรึกษาปัญหาสุขภาพทั้งสองคนมีคำถามอะไรไหมจะถามเกี่ยวกับสุขภาพอะไรไหม
ชิมปลาสิ ค่ะ เอาตรงๆนะหนูเป็นคนขี้ลืมก็เลยอยากรู้ว่าการที่เราลืมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสเป็นแบบอัลไซเมอร์ปะ
อัลไซเมอร์
เออสำเนียงแบบอันนี้ไง
อสมเหรอใครจะเป็นอสม
อัลไซเมอร์คืออัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นโรคคนอายุเยอะอาการมันก็จะชัดเจนอ๋อ40เฮ้ยนึกว่า20กว่าๆเอาจริงๆ
มาใหม่ก็40 แล้วนะ
แหม มึงก็ยัดอายุกูซะเวอร์เลย
อัลไซเมอร์เนี่ย
45
ยังห่างไกลยังห่างไกลการของมัน
แต่หมอ 49เหรอ
ใช่ครับ 49 52
โอ้ยนึกว่า56 เออ
พอดีพอดีใช่
เขาพูดเรื่องนะคะ ไม่ต้องกำกวมมาหรอก
คือคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยครับเขาก็จะมีอาการของเขาอย่างเช่นลืมวิธีการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
อย่างเช่นเอ้ยแก้วน้ำกินยังไง
อืม
กินข้าวกินยังไง
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยเห็นแปรงสีฟันแล้วเอ๊ะใช้ยังไงอันนั้นคือใช่มันจะไม่ใช่สูญเสียแค่การลืมอย่างเดียวมันสูญเสียแบบทักษะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลืมแบบเล็กๆน้อยๆจริงๆทั่วไปเป็นได้
หรอ อ่า
ใช่แล้วก็ต้องดูโรคประจำตัวอายุเยอะมีโรคประจำตัวอย่างอื่นหรือเปล่าเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ประมาณนั้นหัวเราะอะไร
คนน่ะชอบคิดว่าฉันเป็นเบาหวาน อีด ตากูมีปัญหาไปตรวจกับหมอหมอก็บอกเบาหวานกูบอกไม่ใช่กูรู้สาเหตุพบกับช่วงหมอพบกับช่วงหมอใหม่
เคลียร์ข่าวนะครับเราเลยไม่เป็นเบาหวานนะครับเคลียร์ข่าวนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งหนูจะเป็นกรดไหลย้อน
ค่ะ
กดไหลย้อน
มันเกิดจากอะไรคะช่วงหลังๆเนี่ยมันชอบเป็นหรือมันเป็นเพราะเรากินเหล้าหรือว่ามันเป็นเพราะอะไร
คือเมื่อกี้กรดไหลย้อนอะคำแนะนำอันดับหนึ่งคือห้ามใส่เสื้อรัดๆด้วยการไปมอง
ทำไม จริงมะเนี่ย
คือกรดไหลย้อนเนี่ยมันอันดับแรกคือมันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อ่า
อย่ากินดึกเกินไปเว้นสัก 2-3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก่อนนอนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
โอ้ย
กินเว้นก่อนนอนอย่าใส่เสื้อรัดเกินไปอะไรที่กระตุ้นอย่างเช่นแบบ
อืม
อาหารเผ็ดกาแฟอะไรเงี้ยต้องเลี่ยงๆกินเหล้า
อ้าวกาแฟด้วย
ก็เกี่ยวไม่บางคนกินกาแฟทำให้เป็นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่กินเหล้าก็เกี่ยวนะต้องระวังโอเควันนี้สนุกมากนะครับราดหน้านี่คืออร่อยอร่อยมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณม้าม่วงแล้วก็รอเรนมากๆเลยนะครับ
ค่ะอุ้ยเรียกชื่อถูกแล้วมึง
ถูกแล้ว
เรียกด้วยจบหน่อย จะจบแล้วให้ถูกหน่อย จะจบแล้ว
แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับมาดูนะว่าครัวฉุกเฉินของเราเนี่ยจะมีเมนูฉุกเฉินเป็นอะไรแล้วก็แขกเป็นใครนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งและกดทุกอย่างเลยค่ะที่เขามีให้กดแต่อย่ากด unfollow 2 ครั้งนะคะ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ทำน้ำราดหน้าก่อนตั้งกระทะจนร้อนปานกลางใส่น้ำมันเล็กน้อยโอเค
ค่ะ
น้ำมันอยู่ไหน
เขาให้ทำอะไรนะ
น้ำมัน
ตั้งกระทะแล้วกูเล่นไปแล้วคนเฉย
ตั้งกระทะ
กูเล่นอย่างนี้ด้วยเมื่อกี้
มันยังเช้าอยู่บางทีทีมงานก็งง
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็น
เอาใหม่เล่น
มันยังเช้าอยู่
ใหม่
ทำอะไรนะ
ตั้งกระทะตั้งกระทะ
ตั้งกระทะดี
เยอะไม่ใช่
โอ้ ยไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ต้องก็ได้นะ
<laughs>